ครับก็มาที่ครับกลัวอะไรตรงไหนของดีก็ต้องบอกต่อกันไปนะครับนี่เคยิ่งเจริญครับ เอารอกดีๆ คุณภาพดีๆนะครับสวยๆมาให้เลือก รับใช้บริการกันอีกเนาะ ก็ลักษณะแนวการทำคลิปอย่างนี้มันก็จะ ไม่ค่อยได้รับการ ส่งเท่าไหร่นะครับ AI ก็ไม่ค่อยจะดันให้เท่าไหร่เพราะว่ามันเป็นการทำคลิปแบบซ้ำๆเดิมๆผมก็ไม่รู้จะ ไป หาตัวละครที่ไหนมา <laughs> ทำเอาเนาะก็ใช้เอาอย่างนี้แล้วกันได้ก็ได้ไม่ได้ก็ไปเรื่อยๆครับ ตัวนี้เป็น เรียกว่าสปอร์ตนะครับ spinmatic นะครับ GS 5000 เป็น spinmatic GS 5000 ตัวสปอร์ตของเขา ก็จะเป็น คำว่าสปอร์ตก็จะเป็นแกนใหญ่นะครับนี่แกนใหญ่ ตัวคลิกเสียงก็จะเป็นแผ่นสปริง ดีดแผ่นเหล็กนะครับนี่ รอกตัวนี้เป็นรอก เรียกว่าจะเป็นแบบใหม่เลยก็ได้นะครับ เพราะว่าสภาพเขา เอี่ยมอ่องอรไทยดูฝาไม่มีแตกไม่มีร้าวนะนี่สะท้อนกับเงาดูเห็นไหม ไม่มีแตกมีร้าวนะครับ เป็นรอกที่ เบอร์ ใหญ่ ใช้อัดปลาใหญ่ใช้ตกปลาใหญ่สายเฝ้าเขื่อนบ่อบึงทะเลบึกสวาย ยี่สก ได้หมดครับตัวนี้เป็นสปิน หน้ารอกแข็งแรงมาก ดีดนิดเดียว เนี่ยแตะนิดเดียวไปเลยโรลเลอร์ไม่มีติดไม่มีตายนะครับสภาพรอกมันเป็นเกือบเรียกว่าจะรอกใหม่ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับทุกอย่างลื่นๆหมดนะครับ แขนก็พับเก็บได้ เก็บไปเก็บมาผมก็กลัวไอ้แขนเนี่ยมันจะไปถูกับ ตัว spool ทำซะถลอกหมดนะเวลาเก็บอย่างเงี้ยผมก็ต้องใช้เนี่ยอย่างเงี้ยมันจะมาถูกันแล้วมันจะเสียของ ผมก็ใช้ bubble รองไว้ตลอดเวลาเก็บ นานๆก็จะเอาออกมาทีตัวนี้ Made in Japan นะครับ หมุน ลื่นๆเลยล่ะ ลอง ตัวนี้ก็จะ เดี๋ยวผมปรับให้หมุนฟังเสียง เงียบไหมล่ะ ไม่มีเสียงของ แบริ่งเลยนะครับเสียงเฟืองเสียงสากเสียงสะดุดอะไรไม่มีนะครับ เงียบกริบเนี่ย ปั่นให้ชัดเนี่ย บางคนปั่น สองรอบ <laughs> รีวิวสองรอบผมจะปั่นให้ฟังจนกว่าน้าจะพอใจอ่ะเนี่ยผมปั่นใกล้ๆผมเอามาใกล้ๆนะชนกล้องเลยนะ ให้มันฟังให้มันเคลียร์ นี่ทุกจุดเอาเอ็นออกไปแล้วสภาพเอ็นออกไปปุ๊บนี่ตัว นี้ก็จะแถมตัวรองสายมาให้ด้วยนะครับตัวนี้เป็นตัวรองสาย ฟังก์ชันอยู่ครบหมด กับรอกคุณภาพดีๆ ก็เรียกว่าตัวนี้เป็นเทคโนโลยี BG นะครับเป็น น่าจะเก่ากว่า BG นะครับ แต่สภาพเขายัง มาได้ถึงขนาดนี้ก็ถือว่าความคงทนเขา แน่นอนครับรอกตัวนี้ไม่ต่ำกว่า30 ปีแล้วผมว่า ความจุสาย นะครับ นะ มีไหมนี่ความจุสายอยู่นี่ครับ เบอร์3เบอร์4เบอร์5เห็นไหมไปยันเบอร์10เบอร์10นี่190 เมตร220 เมตร มันมีทั้งบอกเป็นเบอร์และบอกเป็น ลองดูเอานะครับ เบอร์5เบอร์6เบอร์7เบอร์8เบอร์10ต่ำสุดเบอร์3 3 4 12 12 ปอนด์ เบอร์10ก็40 ปอนด์ได้190 เมตรก็คิดดูแล้วกัน <laughs> สู้กับปลา ใช้สาย40 ปอนด์นี่ <laughs> เรียกว่าปลาบึก100 โลยังหงายหลังอ่ะ ครับก็ฝากไว้อีกหนึ่งตัวครับถ้าใครสนใจก็ ทักมาเช่นเคยครับผม